เข้าบ่บอยมัน
สบายดีพี่น้องสบายดีอยู่กลางป่าพี่น้องเอ้ย ปวดหัวกับหลายๆเรื่องก็พากัน มา
มาลีอยู่ป่า
ลี่อยู่ป่าเลยพี่น้องเมื่อยแล้ว
สบายดีพี่น้อง
เมื่อยแล้วจักสิเฮ็ดวิธีใด มัน อุกใจอีกแล้วพี่น้องเอ้ยก็เลยพากันมาป่าเนี่ย มาฮอดห่มเพราะว่า มาตื่นงูบัดนี้พี่น้องเอ้ยบักใหญ่ๆนี่ยังนอนอยู่นี่นี่
บ่ไปทางใดเลยเกือบแม่นเหยียบมัน
นี่ เบิ่งนี่พี่น้องผู้
อ้า ตัว
ดูผู้
ตัวใหญ่เลยมันก็บ่ไปใส่อีกแต่ว่ามันเขาหลุดเด้อ
มาตื่น
แล่นไปผม
ตื่นมัน ชู ชู
เออให้มันไหลไปยังมันลอยเขาหลุด
อ้าโตบักใหญ่ๆนะพี่น้องก่อน
ไปเลยไหม อืมมา
เด้อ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 
เด้อ
บอบอบอเด้อ บอบอ อย่าไปเห็ดอย่าไปเห็ดอยู่ไผอยู่มัน
ไปไปคนละทาง อยู่ใครอยู่มัน
ไปเลยไปเลยโดบอโด
อ๋อ อยู่ต้นค้ามอยู่ต้นค้ามผมไป
ปีโป เศร้าไหมเศร้าไหม อย่าไปเห็ดอยู่ไผอยู่มันเลย ได้พี่น้อง ตัวบักใหญ่เนี่ย
เออมันเขาก้นมันสิเขาก้นคามใช่
มันนี่ก็มาหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
มารอเบิ่งน้ำใหม่พอได้แกงพี่น้องสบายดีเด้อ แค่ว่าคามเด้อ
ขี่มอไซค์มาเพราะว่าเฮาเมื่อเฮามาพร้าวเฮามาไกลเด้พร้าวมาพร้าวมาแล้วก็พร้าวเมื่อ
อืมมันมันไปอยู่ไกลๆเนาะ
มาไกลก็สิหาแถวห้วยนี่คราวเดียวก็ออกมาแล้วก็เลาะไปเรื่อยๆ
ล็อกไว้ล็อกไว้
หน่อไม้
ป้าบ่รู้หูน่ะพอเพิ่นมานะ อันนี้
ได้นกเน่านะ
เออได้นกเน่าน่ะ เดี๋ยวมันขักเขายิงเลยนี่
ถึก ถึกปืนเขาแล้วมันมาตกไก่
เออเขามันดักยิงเท่านี้เลยเนาะเขาขี่รถมาด้วยกัน หาบ่เห็นเนาะ
หาเห็ดพี่น้องโอ้ยบ่แม่นหาเห็ดหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยัง ก็จะหาอะไรทางหลุม มีอยู่ก่อนเนี่ย
ก็เอากระตา
ก็ ก็ยามนี้มันก็อยากแห้งๆหน่อยแหละมันขาดฝน ขาดน้ำ
ให้คนขัดน้ำ ก็ใส่แกงน้ำมัน ไปเบิ่งกันเนาะ
หาหน่อไม้อึดอยากแท้ๆบัดนี้ หน่อไม้ก็พี่น้องเอ้ย นี่ไปหาหน่ออยู่บ่ได้ค่อยมีหน่อมีแต่แหนงขนาดนี้ ถ้ามีแหนงก็จบ
ได้แล้วพี่น้องแหนงหนึ่งเห็นแล้ว แหนงหน่อไม้ก็จะเป็นงาม
งามคือได้แหนงน้อยพอแกงอยู่
เด้ตัวเทิงน่ะ นะแต่ว่าเพิ่นเพียเขามันได้
ใช่
เด้นี่นี่นะนี่ นี่นะแม่นได้นี่นี่ก็แม่นนี่ก็แม่นนะ ขอออกไข่มันจะ นี่ ก็อีกตัวลุม เด้
นี่ใช่
เด้เห็นบ่ ขาวๆ
เนี่ยหายเด็ดเป็น
โอ้ยโดนแดงอยู่ผู้แห่งก็มีนะ
อันนี้ก็แม่นวะ
อืมจังหวะ
อันนี้เสียหลายด้วยสองตาย
เอาก็
เสียหลาย
แก่แล้ว พูดอะไรวางเทิงผู้กองเทิง
เต็มที่เลยได้นี่ความยาวของขันเกาะเขาได้เท่านี้
ป้าดโหหน่อไม้อยู่ผู้ พี่น้องเห็นบ่ โห หนักสูงเลย อืมเด็กตกลงมาแล้ว พอได้แน่มัน
ตัวเพีย เพียก็บริกินเพียเลยเว้ย
ความชื้นเนาะ
กินหน่อไม้ เพียไม่เกี่ยว ปอกออก ใส่เข้าไป
มันเริ่มอึดแล้วเด้พี่น้องเอ้ย เริ่มอึดเริ่มบ่มีแล้ว อ่ะเบิ่งเอาแก้ผิดอันนี้มันออกพอยังงามอยู่เนาะบอกมันนะ
งามเหมือนกันบ่เกี่ยวกันดอกเกี่ยว
เด้ตัวจะเกาะลงมาเด้ตก เนาะมันออก มาก็มาสองตัวมานำพระเจ้า
อืมจัดการ
น้องบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ยแนงน้อย โอ้ยน้ำหวยใสใสพี่น้องเห็นบ่ ปานแก้วกระจุกเลย
โอ้ยฮอตย่างหาเขียนเนาะ
อืมจักหน่อยหายามหาเขียดน้อย เฮ็ดก็ได้ถ้าปลาย่างยามเฮ็ดอันก่อออกคือสิหลายเนาะแถวนี้เนาะ
น้อยไม่ต้องเคยมาใส่เบ็ดแต่มันหนาว
อืมทั้งทั้งเทิงยังว่าคนหาหลายทั้งเทิงวางเทิง วางรุมมันก็สิไกลคู่ไกลคนแน่
โอ้เบิ่งคือบ่ออกแล้วเนาะมะ
ใช่มีแหนงมันอยู่
น่ะ
อืม
ที่อะไรก็ได้
พี่อากรนี่พี่อาเขาพี่น้อง ทำไมก็อยากเริ่ม หาอยู่เที่ยงก็มีอยู่น้องก็ตืมหาตืมใส่กัน มาสะออนแถวเด้พี่น้องมาสะออนผักขะแยงแถวเด้งามก็งาม เบิ่งใกล้ๆพี่น้อง ว้าโถ งามแท้งามว่า บ่มีหูกบบ่ อ๋อตัวเป็นป่าอยู่
เขาตายถึงปืนเขา
เออ เออ
เขาก็แย่งงาน มันอยู่ในไทยกันนี่
โอ้โห พี่เดี๋ยวเอ้ยมาหาหน่อไม้น้ำกันหัวตาก็บ่ค่อยดีปานใด นี่พี่น้องแหนงหน่อไม้
แค่แสงสีเขียวกับแสงสีแดง
แหนงหน่อไม้หน่อย
สีแดงก็เบิ่งว่าจังออกเลย
สีป๊าดถูกอีหยังบัดนี้
กรบ อ้าว
กรบ ทิ้งต่ำๆเบิดบ่เนาะบัดซองเข้าไปอันหน่อไม้ อันนี้มัน มีแต่แหนงอ่อนๆแต่ว่ามันแหนงน้อย สมุนข่อย มานำเป็นเพื่อนร่วมทาง เป็นเพื่อนเพื่อนร่วมทางที่สอพระเจ้า ตัดหน้าตัดหลังเป็นไป เด้นี่พี่น้องแหนงหน่อไม้ก็ไปตื่มใส่กันพอได้แกงเนาะพี่น้องยามมันอึด สบายดีแม่ปลาลุงนะ เด้อ โห คือจ่อยแต่มันนี่กินข้าวแล้ววะนี่
ลุกมาเยอะ
บ่ เด้ พี่น้องมาหอดกอนี่แล้ว
โอ้ก้อนนี่หมานอดีเลยพี่น้องโอ้โห ปัจจุบันมันก็มันก้อนนี้แล้วอ้าวคือ
คือพอได้แกงบ่กอนี่แล้วบ่
อืม โอ้ป้าแนงนี่จะเกือบพอแกง โอ้ยเอาบอกมานำ
อืม กอนี่สงสัยคนบ่ขาวเนาะ
อืม
ตกไปข้างนั้นแล้วพี่น้อง
อืม
เห็นว่างามก็เกาะเกาะน้ำก็ได้ได้ปะลูก อืมข้อยบ่ได้เห็นได้นี่
เห็นยังอีกเยอะใจยังบ่เห็น
นี่นะนี่นี่ช่องแนง
อ่ะ เดี๋ยวไปสอนน้ำลัง
เดี๋ยวเรามาไว้สองน้ำลังพี่น้องกองไว้นี่ก่อน สามสี่แนงเสียพอแกงกอนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ก็นี่มันห่างคนเด้ แต่ว่าคนก็เที่ยวไปเที่ยวมาแต่ว่ามันห่างเขาคิดว่ามันบ่มี เขาก็ให้กระเล่งเสียพุ่นเด้แต่ละปีฮะก็พอได้อยู่ก่อนมันบ่เป็นตานะไปก็ ก็มันน้อยๆแต่ว่า
โอ้ยตาสิมีเนาะ
ออกดี
อืม เอาเล็กๆน้อยๆก่อนพี่น้อง ก็นี่มานอยู่ พอได้รุ่น
ตัดบางคาลามมาแต่เมื่อยังบ่ได้เฮ็ดโอ้ไม่เหี่ยวไปแล้วจะไปตัดเอาใหม่ดูเด้
จะตัดให้ บ่บอยอยู่ผู้บอยอยู่
เออให้สามป่อง เออไม้ตัวนี้คือขักเถอะ
ไหน เออบางเรื่องพี่น้องมีเบิด คือบอกบอกมันแน่นะ
ไม่ได้
ฮะทั้งเทิงน่ะตัวอ่อนๆนะ
แก่ละ
ฮะต่ำๆมันเด้น่ะทั้งหัวนี่ แม่นเบิด เนาะ
นี่
อื้อ ในมือจับนี่เอานี่ เสียนนี่ เออมีนะมึงดูพี่น้อง
อ้าวเออ
ยังบ่จบไปเนี่ยยังค้างเลยเนาะนะ ปลามาได้กอเดียวพี่น้องจ้าโอ้ นี่ไปตังกวางตังไกล
เนาะ
มันสิโฮมไว้กอเดียวมันสิได้หลายส่ำใดนะ
ไปเบิกทางนะวะ โอเค
เด้นี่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 เกาะลงมาข่อยสิเอานี่ อันแหนงหน่อยซองแหนงนี่
ในในนี่
อ่ะ
พอบ่ได้ที่จีบ
เออเด้นะตัวต่ำก็มีตัวสูงก็มี มา โฮมไว้ก่อน
หาอยู่แถวป่า
เด้ปลายมันนะ
พี่น้องเลย สบายใจกว่าอากาศเย็นดี
โอ้ทางข้างนี่ก็มีได้นี่นี่นี่เหี้ยวนี่ มันก็อยู่ซอกหลืบนะเห็นอยู่ เด้นะเห็นบ่ เซิงๆกันนั่นแหละ ลำใหม่เห็นบ่หมดไตอยู่ สบายใจดีวะ
บูนว่ายอีกครับ
คิดฮอดดูเลยแม่นี่
อยู่แถวนี้แหละอยู่แถวปลายไม้ <laughs> ลมพัดมาวีดวีดวีด อ่ะ
อ่ะอืมก็อยากแมงหน่อยนึง
นั่งอยู่เดี๋ยวนี้
บ่เห็นละ ไปขังคุณบ่ไป
อืม
ว่าสิบ่เข้ามาได้นี่พี่น้องว่าสิพากันเมื่อ เออคือว่ามันมีอยู่ว่ะบอกกับบดา อีกก้อนนึงว่ะ มีแล้วอยู่เทิงผู้คนน่ะ ก็เลยได้มา มาก็บ่ผิดหวัง ได้อยู่ ตกมาสองแหนงแล้ว
อืม
ถือไว้บ่
ไปเบิด
พูน มันสุ่มเนาะ
ได้บ่ได้เอาไปโลดได้คำหนึ่งก็ยังดี ถึงกัน
ทำไมเจะคล้าของกับผู้และพี่น้องเอ้ย
ยังบ่ทันได้ยังมาสั่งท่านฮดท่านยังบ่ทันจัดการมาสั่งบ่ทันตัดเพาะบ่ทันชีนอีกจังเลย ยังเล่งใส่สวนโห
ตอนแรกก็สิได้เฮ็ดอ้อมรั้วไว้แล้วก็ มื้อเช้าก็สิได้ปลูกเฮาก็สิแช่ในผักไว้มื้ออื่น
โอ้ยังหลายอย่างหลายแนวอยู่
ทันได้เคลียร์พี่น้องเอ้ยช่วงนี้
มีแต่เรื่องวุ่นวุ่นกันอยู่
นี่นี่นี่
มีแต่เลยเห็ดยังกะบ่เต็มที่แล่นนั่นแล่นนี่อยู่
ต้องต้องหาอยู่หากินอีกนะ
ต้องมาหาอยู่หากินดีเด้อบาด ปากท้องก็ต้องหิวแล้วอีกนี่ ได้ได้สะ แล่นทุกอย่าง
อุ้ยมีเนาะ
อืม
ก็เดียวพี่น้องจ้า โห หักถือไว้แล้วเด้อ เบิ่งทางนี้บ่มีบ่ ถ่ายจักหน่อยพี่น้องเอ้ย พ่อน้ำแห้ง
โอ้ย เรื่องหยังก็น้ำมันยังมาเกาะไว้ที่โลกมันทำอีก มันก็จะอยู่ มีแต่น้ำ อืม
เอ้าเบิ่งพี่น้อง ทั้งเบิดทั้งมวลได้นี่ อืมอืม นั่งรูปอ่ะ ซ้อมอ่ะ
สองไปแล้ว
เหยียบน้ำจนเลือดสาดเลยค่อย
ธรรมดาเลือดน้ำมันต้องเลือดไหล บ่แม่นมันสุ่มหรือบ่แม่นมีหนอนบ่เนาะ
บ่มีหนอก็มีอะนะปะเขาว่าเนาะ
สุ่มๆเปียกๆอันนี้มีอะไรอยู่ในใน
ชั่วมึงดูสะเสียมน่ะ เนี่ยเสียมใกล้ๆชั่วมึงก่อน
สองก่อนสองก่อน
ทุกไม่น้องไม่แนงมันพอแกงอยู่หรอกเนาะ นี่พ่อกับพ่อเอา
บ่มีติ
บ่ได้บ่เห็น ยังหน่อยมันก็ยังมีอยู่นั่นอยู่ปลายนั่นนั่นน่ะดาวน่ะ
บ่ได้แล้ว
สูงเกินบ่ เบิดละ เบิดแล้วไปสำนึกแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้แกง เอียงๆเบิ่ง นี่พี่น้องได้ประมาณสำนี้แหละ ไปเมื่อ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่มาเบิ่งมาส้มพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สวัสด
มันว่าเนาะจืดเลยีบ่จ๊ะ